ญาต
อันนี้ก็คือเป็นการที่โบ๊ทแต่งหน้าเองครั้งแรกในชีวิต
แปะลองทนน้ำแผ่นก่อน แปะเองเลย
Beauty Influencer
ไม่ใช่นะตัวเอง
อ๋อ
มันจะเย็นๆเห็นปะ
เฮ้ยฟินว่ะ
เอาที่แบบ
เอาที่มึงสบายใจผมแล้วพี่เดินมาเห็นผมสภาพเนี้ยพี่ก็คิดว่าผมเป็นไง
ใช่ เป็นเกคนดูแลตัวเองไงหน้าเรามันจะเย็นทันทีแล้วมันจะเครื่องสำอางง่าย ช่วยตบไหม แปะไว้ประมาณ10 นาทีหน้าก็จะชุ่มขึ้นแอนฟองไกลๆหน้ามันก็จะเปียกๆขึ้นก็จะลงด้วยคอนซีลเลอร์ต่อ อันนี้ให้ยืมนะ
ให้ยืมเหรอ
ให้ยืม จิ้มเลยเหมือนไม่ ค่อยจิ้มสักสามก็ได้ชอบปิดตรงนี้ด้วยเราก็จะใส่ตรงขอบจมูก
ตรงนี้เหรอ จมูก
ใช่ tap หน้ามันชุ่มชื้นอ่ะมันก็จะแบบปาดง่ายกว่า
อุ้ยเหมือนคนนอนมา10 ชั่วโมง
การ tap tap กระจาย tap กระจายเพราะว่าถ้าเราปาดอ่ะบางทีมันซึมติดนิ้วเราไปก่อนน้องโบ๊ทมีความสามารถนะครับ ถ้าสมมติว่าแบบเรากลัวคนอื่นเขาจะมองว่าโป๊ใช่ไหมเราทาแค่คอนซีลเลอร์อย่างเดียวก็ได้
ก็คืออันนี้อันเดียวจบ
ใช่เนี่ยเดียวจบเห็นปะ
คลิปนี้คือแม่งออกนอก comfort zone มากเลย
คนไหนทักว่าเฮ้ยโบ๊ทหน้าลอยว่ะคบไว้นะแสดงว่าเพื่อนคนนี้เขาเตือนเรา
จริงใจ
เขาจริงใจ
อ๋อ
เตือนให้ทุกคน
ถัดมาก็คือ
อยากลองว่า
อันนี้เหรอ
สมมติถ้าเราใช้ cushion ใช่ปะคนส่วนใหญ่ชอบมาแปะหน้าเลยบ่ได้เองต้องมาวนก่อน
อ๋อต้องวนก่อน
เพื่อให้แบบว่ามันไม่เป็นก้อนต้อง tap ที่มือก็ได้ มีความไม่เคยใช้จริง
อ๋อ
ไม่เคยปึ๊บ
นี่เราก็ต้องวนๆนี้เนาะ
tap วนวนวนไล่จากกลางหน้าไปข้างหลัง
ไปข้างหลัง
ใช่ค่อย tap ไปไล่ไปเลยไล่ไป
Makeup 101เหรอ
หน้าฝั่งเนี้ยมันดูยกมากกว่า หน้ามันดู bright มากกว่าสังเกตเห็นปะรู้สึกว่าเราอยากปกปิดเพิ่มอ่ะเราก็ค่อยลงอีกรอบหนึ่งที่เราพยายามกลบมากเกินไปอ่ะพยายามหลีกหนีตัวดัดแปลงอ่ะมีหนวดแล้วก็แค่
ดัดแปลงเหรอ เป็นเลเซอร์
ตบให้มันบางก็ได้แล้วเน็ตเข้าได้นะครับโบ๊ท
เราได้ไหม ลาเนตเข้าได้ อุ้ยเปื้อน
นี่ก็เป็นลิปมันเองก็ได้
อันนี้เป็นลิปประจำแต่ว่าไม่มีสีนะพี่ยอม
ดูเห็นไหมหน้ามันดูแบบดูผ่องขึ้นเลยอ่ะผู้ชายส่วนใหญ่ชอบผ้าที่ว่าไม่ใช้ contour contour คือมันดีมากดีจนเนี่ย